กองมาแข้งนี่สิตีเอิ้นนาคเอิ้นหยังขึ้นมาซอยที่พี่น้องย่ำรบสงครามครับพี่น้องความประวัติความเป็นมาก็ได้ได้เพิ่นอุ้ยว่าแล้วคนคิงลุก พ่อจะไม่เปิดปกติจะให้เพิ่นคนมากราบทั้งนอกนั่นบ่ครับพ่อ อันนี้พ่อจะเปิดเข้าไปให้เฮาเบิ่ง
แล้วก็ขอให้ได้งานได้หยัง ไม่ไม่ผิดหวัง
ครับพี่น้องครับตอนนี้โทรศัพท์ค้างครับเขามาเมื่อกี้ยังบอกอยู่เลยว่าขอให้ตายติดขออนุญาตเด้อหลวงปู่ลูกเต้าขออนุญาตถ่ายสรีระสังขารหลวงปู่ให้ผู้คนได้เห็น ย้อนเบิงนะครับย้อนไว้ตั้งแต่สมัย หมอลำโชคชัยเคยมาเที่ยว ทัศนศึกษาตั้งสมัยเป็นเด็กน้อยอยู่โรงเรียนประถมพุ่นละพี่น้องครับ บัดนี้เราจะมาเบิงครับ นั่นคือ ศาลาแก้วกูจังหวัดหนองคายพี่น้องเคยรู้จักชื่อจักเสียงอยู่เนาะพี่น้องเนาะมีรูปปั้นอิหยังต่างๆนานา หมอลำโชคชัยก็ห่างหายกันไปโดนเติบบ่ได้มาเที่ยวศาลาแก้วกูโดนเติบเพื่อกันมื้อนี้เลยสิพาพี่น้องมาย้อนเบิ่งว่าความเจริญตั้งแต่ก่อนแต่กี้กับเดี๋ยวนี้แตกต่างกันแบบใดครับพี่น้องไปครับ โอ้มันกะ หลังจากห่างหายไปแปดสิบกว่าปี คันบ่ว่าแปดเศร้าแปดสิบพุ่นละ บ่ได้มาเที่ยวโดนเติบพี่น้องครับ ก็ถือว่าเงียบเหงา พอสมควรบ่ว่าสิเป็นหม่องใดคือกันล่ะเนาะหม่องสถานที่ท่องเที่ยวก็ได้พี่น้องแต่ก่อนแต่กี้ที่มีรถ มีรถบัสรถทัวร์เข้ามาเบิ่นวันเบิ่นวันสถานที่จอด โอ้อังหนาแน่นพี่น้องครับร้านค้าร้านขายก็หลายเดะเดี๋ยวนี้ก็เหลือ นิดๆหน่อยๆแล้วเนาะพอได้คำวัดคำว่า ของฝากของต้อน เอามาเบิ่งหม่องนี้ก่อนพี่น้องสมุนไพร อันนี้สิแม่นช่องละอาบ่บ่แม่น มันก็เป็นตาเบิ่งไปจังหนึงเด้สมุนไพรบ้านเฮานี่ มันบ่แม่นว่าไผสิไปหาได้ง่ายๆเด้คันบ่ฮู้จักอีหลีนี่ ซุมื้อนี้ก็บ่ค่อยมี ยานวดคลายเส้นเอ็นตึงตะคริวกินนิ้วล็อกเส้นพลิกเส้นกระตุกกระดูกทับเส้นน้ำมันเขียวน้ำมันแดง น้ำมันงาขาวงาดำนะพี่น้องนะเจ็บหัวปวดท้องเป็นมะลองจองแกงแห้งหน่อยจ้อยผอมเป็นบ่ซวงบ่เศร้ากินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับพี่น้องมาเบิ่งเอา <laughs> ลูกประคบกับมีห่อละร้อย โอ้เขี้ยเขาหลงตัวนี้ เนี่ยเขี้ยเขาหลง บ่ายหลายบ่ได้มันจะหลงเขา เถาเอ็นอ่อนโอ้ยบ่เอาดอกอันนี้เถาเอ็นอ่อน จะได้แต่เถาเอ็นแข็ง ไปพี่น้อง เข้าไปเบิ่งของฝากของต้อนอันนี้คือทางเข้า เออตั้งแต่ทางเข้าก็น่าสนใจแล้วพี่นะเออยืนจึงพึ่งอยู่เห็นมันหยังล่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน เออแบบสุภาพเรียบร้อยแต่งตัวหากท่านมาเป็นมิตรเราจะอยู่แทบเท้าของท่านว่าสันดิ หากท่านมาเป็นศัตรู เราจะอยู่ไกลท่านยิ่งกว่าความตายเสียอีก เออไก่หรือไก่ โอ้ตรงซื้อกระลบเลื่อนล่ะพี่น้องครับมึง ยืนเจิ้นเทินอยู่พุ่นน่ะเลี้ยวขึ้นไปเห็นแต่ดังต้องมองอยู่ ขายค่าเข้าคนไทยยี่สิบเด็กเล็กสิบต่างชาติสี่สิบเฮลโล ครับ ก็บ่แพงแล้วคนไทยเฮาคนละยี่สิบนึงเนาะ จะซื้อก๋วยเตี๋ยวกับเบิดหลายกว่านั้น มาเที่ยวพี่น้องนี่คือทางเข้าเขาก็ตั้งบัตรกติมี ซื้อบัตร เลขสี่ศูนย์กับสามเก้าด้วยพี่น้องเลขท้ายบัตร เขามา ผ่านประตูแรกเขามาเขามาเบิ้งครับพี่น้องหมาเฮาสร้างสุภาษิตโบราณ ส่วนหลายเพิ่นสร้างขึ้นเป็นคอสอนใจหมาเฮาสร้างกะตามสร้าง หมาเฮาสร้างสร้างเถาะปากหมา เอาแต่สายซาตาสีเบิงหมากับสร้าง เอาอันนี้คือหมาเฮาสร้างครับเป็นสุภาษิตก็สิเปรียบเทียบไปสันตัว เปรียบเทียบว่าหมาเฮาสร้าง ก็คือจังสิหมาเยี่ยวรถภูเขาไปจังซั่นบ่ถมน้ำลายขึ้นฟ้าไปจังซั่นบ่
อือฮึ
ก็สิคล้ายๆว่า หมาเฮาสร้าง สร้างหมา วรรณคดีธรรมสอนใจ นี่มันหยังล่ะนี่ นี่ก็จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปางประทานพร เออมันก็จะมีพระปางต่างๆ
สองห้าสี่แปดตัวนี้
สร้างแต่โดนแล้วแต่ว่าฝีมือการเฮ็ดไร่กระดกกัน เฮ็ดไร่ลวดไร่ก็ถือว่าบ่แม่นธรรมดาดีเนาะ เทวาลัยปางนี้คือองค์พระศิวะเทพและพระอุมาเทวี เออพระศิวะพระ อันนี้ถือว่าความเชื่อ ของพราหมณ์บ่นี่ หรือฮินดู เชื่อว่าเทพพระศิวะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ พระแม่อุมาเทวี คือพระปิตุเทพพระมหาตุเทพของสามโลก ปิตุคือพระคือพอ ปิตุพ่อของทั้งสามโลกผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสามโลกนี่เพิ่นเสียเพิ่นเสียงสั่น เนาะพี่น้องครับนี่พระศิวะกับแม่อุมา อันนี้คือกัจฉะ ปาวตานซึ่งเป็นเต่า ไปปราบ อธรรมอสูรมัจฉาเต่าไปปราบป่าพี่น้อง ป่านี่เป็นอสูร นี่ปางนี่ ป่าเป็นอสูรเต่า เออเป็นเป็นเทวดา ไปปราบอสูร โอ้เต่าปราบป่า อันนี้เทวไลปางนี่คือพระกิษณะ อืมพระกิษณะนี่ พระกิษณะนี่เป็นโอรสองค์ที่แปดของพระเจ้าปู่วาสุเทพและพระเจ้าย่าเทวกี ประสูติอยู่ในคุกหรือจำหลวง เติบไปแล้วได้สังหารพระเจ้ากังสะเอาอันนี้เป็นเรื่องเล่าของพระศิวะ โอ้ต้องไปศึกษาเรียง ทวยเทพเทวดาอันนี้ไม่ยังล่ะพี่น้องนี่หิวหัวจอก้ออยู่นี่ เทวาลัยปางนี้คือสังขอสูรที่ขึ้นไปลักเอาคัมภีร์พระเวท ซึ่งไหลออกจากพระโอษฐ์ของท้าวมหาพรหมโอ้อันนี้เคยได้ยินข่าวๆอยู่นี่ โอ้ก็มีเลี้ยงเล่าหลายอันหลายแนวเนาะเพิ่นเฮ็ดเทวรูปขึ้นมาครับพี่น้องเอาไปเฮาไปส้มรอบๆครับพี่น้องอันนี้ทางด้านศาลาดินี่ สิมีทางพูนทางพุ่นแห่งสิมีหลายสิมีลอดถ้ำ นรกอ่ามีลอดปองนรกเขาเจ้าสิเฮ็ดเป็นคติธรรมสอนใจครับพี่น้องครับอันนี้สำนัก พุทธมามกะสมาคม เฮาเว้าแฮงบ่ได้หาเที่ยวเพิ่นปฏิบัติธรรมอยู่ นี่แหละครับพี่น้อง ไปประมาณนี้แหละเทวาลัย เชิญชมปลาใหญ่ เอาพี่น้องเข้าไปเบิ่งปลาใหญ่
ขายขนมปัง
ขนมปังให้ปลาใหญ่ ขายจังไดน้อครับ
ยี่สิบบาทครับปอนด์ละยี่สิบ
เออปอนละยี่สิบครับเอาปอนหนึ่งครับ ปอนหนึ่ง
หยิบอะไร
หยิบเอาเลยบ่
หมอลำบ่นี่
แม่นครับ
โอ้ยสวัสดีครับ
ที่พ่อติดตามผมขอบคุณครับพ่อ้
โอ ยมักอยู่
พ่อติดตามอยู่บ่
ติดตามอยู่ว่าตัวใครตัวมันโอ้ย
<laughs>
เบิ่งหน้าคือคือว่ะ
ครับ
เอาติดตามอัยู่
คร บขอบคุณครับพ่อ
โอ้ยมักเด้อเด้อ
ครับขอบคุณครับ
โอ้ยลำดี
โอ้พี่ห้องหยิบทางในก็ได้ตัวนี้
แม่นแต่ว่าผมเพิ่งจะมา
บ่ได้มาโดนแล้วพ่อมาตั้งแต่โดนๆสมัย
โอ้ยมากะตัวละอัน คือคุณคุณหนาเนาะนี่ล่ะ
ครับแล้วพ่อแม่นพ่อแล้วเหลียวเบิ่งเหลียวเบิ่งแล้วอีก
เออเดี๋ยวเบิ่งเอาอ่ะ ติดตามอยู่เด้อ
ครับขอบคุณครับพ่อ
ปลาไง
ป่าใหญ่ครับพี่น้องครับ พอดีคุณพ่อเพิ่นขายขนมปังเพิ่นติดตามหมอลำโชคอยู่ <laughs> โอ้ยขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้ไปไหว้หลวงพ่อพระไสยกะ มี เอฟ ซี ติดตามอยู่ด้วยครับว่าซั่น อันมาขอถ่ายรูปนำโอ้เฮาก็ดีใจเนาะโอ้ พี่น้องมาเบิ่งปลาดุกข้างดำ
อืม
ว่าปลาใหญ่อีหลีอะ แต่ว่าคันปลาหลายๆจังซี่คันบ่มีผู้ให้อาหารนี่ก็สิหิวดิเนาะ เพราะว่าถ้าคนบ่ค่อยมานี่ เออปลาคาร์ฟก็มีอ่ะ เออปลาคาร์ฟใหญ่ก็มี พุ่นน่ะพุ่นน่ะปลาคาร์ฟอ่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ครับมาตั้งหลายผมกำลัง
เออนกก็มีเอาเอาเบิ่งเด้อผมสิล่อนกให้มากินอยู่นี่ใกล้ๆพี่น้อง เออนี่เราก็สามารถ มีความสุข กลับมาธรรมดามือธรรมดาบ่อยากคนหลายอ่ะพ่อ
บ่แม่นคนบ่สิบ่ค่อยฮู้
อ๋อครับผม
แต่งตัวมันเป็นจังได๋
<laughs> ใส่ชุดหมอลำจังนึงติ ครับกาอยู่บ้านกะแบบนี้แหละครับพ่อ เท่ากับมาเที่ยวสบายๆนะครับ เอานี้แหละเดี๋ยวให้มันมา
ไม่มาหรอก โอ้บนบึก
ครับ เป็นยังไงครับพ่อคนหลายบ่วัดอันมาเที่ยวนี่ครับ
โอ้มามาเที่ยวบ่อันช่วง เข้าพรรษาน่ะมีอยู่กับบ่หลาย
อืม
แต่ว่าพูดถึงอ่ะก่อนก่อนโควิดน่ะหลาย
ครับ
บ่บ่ บ่อันช่วงหลายสุดๆน่ะหนังนาคีเด้อ
อ๋อช่วงหน้าคีนบ่ครับ
แม่
สิบูมเลยล่ะติ
บุญเลยล่ะคำชะโนดกับจะลอยกระทง
ครับผม
ว่าที่ว่าเวลาไปเที่ยว
โอ้ พ่อเราว่าช่วงช่วงคนช่วงหนังนาคีดังๆคนเยอะว่าซั่นเพราะว่าคนมาเบิ่งอันอ่าเทวสถานเนาะ
แม่
ครับเทวรูปอัน
เดี๋ยวลูกเพราะว่ามันนั่นโปรโมทไปแล้วมา
นาคี ครับ
รถกำลังมาไปที่มาเขาเจ้าว่าโอ้ยมาเด้อบอกมาเขาเจ้าก็บ่บอกว่ามาบอกมาไทย มีมีคำชะโนด โอ้ยบอกเขา
โอ้หนังนาคีมามันก็เลย
แสดงว่าเคยมาอยู่ใช่ไหมครับ
ผมผมมาตั้งแต่สมัยอันเป็นนักเรียนแหละครับ
โอ้
มามาเที่ยวทัศนศึกษานะครับพ่อ
เออแม่
อยากมาเบิ่งบ่ได้เห็นโดนแล้ว
แม่แม่เข้าใจไหม
<laughs> ครับ
บัดนี้อันเคยขึ้นไปเบิ่งสังขารนั่นบ่สังขารมัน
อยู่นี่บ่ครับนี่
น้อยสังขารบ่เน่าบ่เปื่อยเด้
อ๋อโอ้บ่บ่เคยเห็นจักเทื่อครับหลวงปู่อันใด
หลวงปู่หลวงปู่ หลวงปู่บุญเหลือ
หลวงปู่บุญเหลือโอ้แต่ชื่อเพิ่นก็
หลวงปู่บุญเหลือก็ชื่อเสียงดังอยู่แต่ว่าเอิ้นว่าหลวงปู่นี่เพิ่นจะนุ่งขาว
ครับ
บัดนี้คนก็
โอ้ผู้ที่สร้างนี่แม่นบ่ครับเคยเคยฟังประวัติ
แม่นๆผู้ที่สั่ง ผู้ที่สั่งน่ะบัดนี้อัน คนที่มาน่ะก็บ่เข้าใจแน่เออหลวงปู่ก็คือนุ่งขาวบัดนี้
ครับ
คนก็บ่ค่อยฮู้คือว่าน่ะ
อ๋อ
บัดนี้อัน สังขารเพิ่นลาไปปีสามเก้าบ่เน่าบ่เปื่อยเพิ่นสั่งไว้บ่ให้เผาบ่ให้ฝังบ่ให้ฉีดยาบ่ให้ทำบุญทำพิธีหยังเก็บไว้
อ๋อ
ทำบุญใหญ่
เพิ่นนอนก็เลยนอนเลย
ครับนอนอย่าง
หลวงปู่บุญเหลือเอาเอาพอดีล่ะสิขึ้นไปเบิ่งขึ้นไปนี่บ่ครับพ่อ
ครับ ขึ้นไปนั่นนั่นนั่น
ศาลานี่เนาะ
แม่นศาลานี่แหละเนี่ย
ชั้นสองบ่ครับ
ชั้นสาม
ชั้นสามโอ้
ไปกราบแล้วก็ส่องเบิ่ง
ผมบ่ได้มาจักเที่ยเดะนี่บ่
ส่องเบิ่ง
บ่รู้จักเลย
นั่นน่ะนะ
เพิ่งจะรู้จักนี่
ก็เลยทักทายก็เลยเล่าสู่ฟัง
อืมครับ
แต่บ่ได้พ้อกันก็บ่ได้เล่า
ครับครับครับเอาโอเคครับผมขอบคุณครับพ่อ
เออครับโชคดีครับโชคดี
ครับครับผม
ครับ
ไปไปกราบหลวงปู่บัดนี้
เออกราบหลวงปู่ขอพรครับขอให้ได้รับงานดีๆเด้อครับไปละ
ฟ้าถ้าพ่อบ่เว้าสู่ ครับ โอ้ถ้าบ่ได้พ่อบ่เว้าสู่ฟังบ่รู้จัก
เออ คนเป็นคนหนองคายเด้อ
ครับผม
ต้นตระกูลที่เจ้าเมืองหนองคาย
ต้นตระกูลพระเจ้าเมืองหนองคาย ต้นตระกูลเจ้าเมืองหนองคายโอ้เฉพาะบารมีเพิ่นหลายเนาะ เพิ่นได้สร้างวัดใหญ่ปานนี้ครับ อ๋อมันบ่ได้ซบเซาพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้มันคนจะน้อยหน่อย แต่เพิ่นว่าช่วงคนเยอะนี่มันช่วงอัน
อาชีพ
หนังนาคีพะนะคนมาเบิ่งเทวสถานมาเบิ่งนางคำแก้ว เพราะว่าเขามาถ่ายตรงนี้ อ๋อ ขึ้นฝั่งนี้ ห้ามจับรูปคล้องห้ามจับห้ามรูปเอ้า
แสดงว่าเป็นบ้านเจ้าของคนคน
เพิ่นก็มาเฮ็ดมาสร้างอยู่นี่ตามประวัตินะ
แต่ว่าสะอาดดีเลย
เออ ชั้นสามมันว่าโอ้แต่ว่าเทวรูปก็หลาย เนาะเพียองค์พระพิฆเนศยืน เป็นตาหักตาอ้ออยู่ มีกองมีหยัง นี่กองหมากแข้งแล้วเนี่ย พี่น้องครับ เออมาเบิ่งกองไม้หมากแข้ง ผมก็ว่าก็เคยเห็นนี่แหละ เออผมก็เคยได้ยินแต่งแต่ซื้อแต่เสียงเพิ่นเนาะกองหมากแข้ง กองหมากแข้งนี่สิตีเอิ้นนาคเอิ้นหยังขึ้นมาซอยที่พี่น้องย่ำรบสงครามครับพี่น้องความประวัติความเป็นมาก็ได้ โอ้ยผู้ขายเบิ่งนะเด้อขาหน่อยเอ้ย ไม่หมากแข้งกองหมากแข้งโอ้กองต้นใหญ่ซ้ำไหนพี่น้องค่อยค่อยสิได้ต้นซ้ำนี่ค่อยสิได้กองซ้ำนี่ นี่ละกองหมากแข้งพะนะโอ้เป็นบุญเป็นบุญหลายผู้ใดบ่ท่านได้มาเบิ่งกับมาเบิ่งผมตาน้อยเท่าใหญ่เที่ยวมาเที่ยวอยู่นี่สองหนสามหนกับหนก็สิเห็นคันอีพอเราบ่เว้าสู่ฟังเราเป็น เอฟ ซี เราเว้าสู่ฟังค่อยมาเห็น
เป็นผู้ดูแลอยู่
อืมเอาเอา ไปไปกราบหลวงปู่บัดนี้ครับอยู่ชั้นสามมาสันอีพอแล้วว่าแต่เราขึ้นไปก่อนแล้ว ตัวนี้แล้วพ่อ
อยู่ข้างใน อยู่อีกชั้นหนึ่ง ขอก่อน
อันนี้เพิ่นปั้นเอาเลยแม่นบ่ค่ะพ่อบ่แม่น
อันนี้ปั้นเอาเองก็มีครับตั้งใต้เนี่ยของเก่าก็มีชั้นสอง
ของเก่าที่เพิ่นนั่นขุด
สะสมไว้รักกับเพิ่นนั่น มรดกของเพิ่นแบบว่าถอดมาแล้วก็ สะสมไว้เพิ่นก็เก็บสะสมของเพิ่นน่ะหลวงปู่น่ะ
ครับผม
เพิ่นชอบปั้นเองก็มี
อันนี้เป็นรูปเพิ่นบ่ครับนี่
แม่นแม่นี่แหละที่เอิ้นหลวงปู่
อ๋อ ปู่บุญ
ที่ว่าเอิ้นหลวงปู่บุญเหลือน่ะ
ปู่บุญเหลือปู่บุญเหลือ
เออเป็นอย่างที่เอิ้นหลวงปู่คนนับถือหลายเป็นอย่างที่นับถือหลายส่วนบุคคลแต่ละคนละคน
ครับครับความศรัทธาเนาะ
บัดนี้ แม่ความศรัทธาบัดนี้อันเพิ่นเป็นผู้สร้างน่ะแต่แต่ว่าต้นตระกูลมันนี่เบิ่งต้นตระกูลมันก่อนเนาะ
ครับ
เพิ่นเจ้าเมืองหนองคายเด้อ
อ๋อนี่
สิได้เราอันนี้แม่เพิ่นอันนี้พ่ออันนี้ต้นตระกูลเพิ่น
อื
สมัยป่าหอเพิ่นเป็น
มครับผม
ผู้นั้นสาม
ก็ถือว่าเพิ่นเป็นเสื้อสายผู้หลักผู้ใหญ่
แม่นแม่น
เฮาเข้าไปได้บ่พ่อนี่
เออ
เข้าไปกราบเพิ่นแม่นบ่ครับนี่
เขากลับบ่
อืม
เออผมก็เปิดอยู่แต่เปิดบางคนครับ
อ๋อพ่อพ่อเป็น
ผมกำลังเองอยู่
พ่อเป็นคนดูแลอยู่ตรงนี้ครับพี่น้องครับอุ้ยบุญหลายแท้ผู้ขาได้มา
ครับ ว้ายบุญหลายไปได้
พอดี พอดีให้พ่อได้เพิ่นอุ้ยว่าแล้วคนคิงลุก สาธุ
เพราะว่า
บุญฮอดยอดเกี้ยว
คนถือใจกันละ
ครับผมพ่อ
ผมกำลังเองอยู่
พ่อจะไม่เปิดปกติจะให้เพิ่นคนมากราบทั้งนอกนั่นบ่ครับพ่อ
แม่น
อันนี้พ่อจะเปิดเข้าไปให้เฮาเบิ่ง
เห็นว่า
สาธุปู่เอ้ยให้ลูกไทยติดติดเนี่ยเด้ออย่าให้ติดขัดไม่ไม่
อืม อืม แม่นอ่ะเชิญนะครับ
ครับ ครับพ่อ
ได้เกียรติครับแล้วก็ขอให้ได้งานได้อย่างไม่ไม่ผิดหวัง
ครับพี่น้องครับตอนนี้โทรศัพท์ค้างครับเขามาเมื่อกี้ยังบอกอยู่เลยว่าคอยตายติดเพราะว่าหมอลำโชคเคยไปทายหรือหม่องใดก็ตามแต่ที่ศักดิ์สิทธิ์นี่
จะขอเพิ่นก่อน
สิสิมักเป็นที่เบื่อแต่ว่าก็บ่คันเคยเป็นดอกเหตุการณ์นี้แต่ว่าเคยเห็นแต่แต่เพิ่นเป็นเนาะครับ
วิดีโอเป็น
แม่น
ถ่ายไม่ติดอะไรประมาณนี้ก็เลยว่า
ใช่ใช่
นี่จ้ะนี่
หลวงปู่เฮาศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าตอนนี้โทรศัพท์ค้างแล้วอยู่เฉยๆ
โอ้
เนี่ยกดไม่ไปเลยเนี่ย ว่าแล้วเว้า
ปกติสิบันทึกอยู่นี่
เว้าตอนเขามาประตูแล้ว
เออ
เอารถใช้เครื่องนี้ถ่ายก่อนก็ได้
โอเคโอเค
ครับ
โอ้กราบอธิษฐานก่อนค่อยเล่า ขออนุญาต เป็นเทพครึ่งเป็นนาคครึ่งเคยเห็นไหมบวชนาค หลวงปู่ตอบคนที่มาถาม
อืม
แล้วก็เลยหลวงปู่เล่าให้ลูกหลานศิษย์ฟังผมก็เล่าต่อ
ครับผม
สาเหตุมันอันที่ว่าเพิ่นบ่บวชห่มเหลือง
ห่มเหลืองไม่ได้เพราะว่าหลวงปู่เป็นเทพครึ่ง
ครับ ครับ
เป็นนาคครึ่ง
มัน ครับมนุษย์ครึ่ง
เป็นมนุษย์ครึ่ง
ใช่
อันนี้คือคือความที่หลวงปู่เว้า
แม่
แล้วก็เว้าต่อๆกันมา
แม่
แล้วหลวงปู่ถ้าเกิดโกนผมห่มเหลือง
ตามันมอง
ตามองไม่เห็น
มองไม่เห็นถ้าผมยาวตามองเห็น
อ๋อเรื่องนี้ที่เกิดเป็นอาการที่เกิดขึ้นกับหลวงปู่
ครับครับ
เออเพราะว่าก็คือปัจจุบันก็ยังมีครับบางคนตัดผมบ่ได้ที่ปวดหัว
เออ
จั่งซี้ก็มีคนเฮา
เออ แม่นแม่น
เอออันนี้อันนี้คือร่างของหลวงปู่
ครับอันนี้คือร่างของหลวงปู่
แต่แต่ขออนุญาตเด้อหลวงปู่ลูกเต้าขออนุญาต
ครับขออนุญาต ครับ
ถ่ายสรีระสังขารหลวงปู่ให้ผู้คนได้เห็นเพราะว่าน้อยคนที่จะมาเห็น
ครับขออนุญาต เออ ครับ
มื้อนี้หมอลำโชคชัย
อืม
น้อยดาวเหนือได้มีโอกาส
ครับ
เอ่อได้เข้ามาแล้วขออนุญาตหลวงปู่
ครับ
หลวงปู่บุญเหลือเฮานี่ล่ะ
ครับ
ขอให้ลูกได้ถ่ายทำเผยแผ่บารมีหลวงปู่ให้คนได้เข้ามากราบมาทำบุญศาลาแก้วกูของเฮา
ครับ
นะครับสาธุ
ผม
เพิ่นได้อายุจักปีครับพ่อ
ตอนเพิ่นละไปนะ
ที่เพิ่น เสียลงเพิ่นละสังขาร
อัน อายุเพิ่นหกสิบสองจากละไปนะเป็นสามเจ็ดสักแปดปี
อืม
ปีสามเก้า
ครับผม
เพิ่นละ
เออ
เพิ่นบอกล่วงหน้า
ไม่
เก้าก็เฮา
อันนี้ก็คือก็คือไม่เน่าไม่เปื่อย
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ฉีดฟอร์มาลีน
บ่ได้
ครับ
บ่ได้ฉีดคือปู่เพิ่นสั่งไว้แม่นบ่
ฉีดยา
ครับสั่งไว้บ่อยเผาบ่อยฝังบ่อยฉีดยาบ่อยทำบุญทำพิธีหยังเก็บไว้
ครับพ่อ ไม่ทำบุญไม่ทำพิธีอะไรเลย
ครับครับ
แล้วพ่อผมขออนุญาตถามพ่อว่า
ครับ
ที่ปู่เพิ่นได้สร้างเทวสถานขึ้นมาเป็นรูปทวยเทพเทวานี่สร้างด้วยอะไรหรือว่านิมิตหรือจั่งใดครับพ่อ
โอ้เพิ่นเพิ่นจะ ว่าหูได้ฌานเห็นได้ญาณก็ได้ว่านิมิตเห็นก็ว่าได้
อื ม อืมอืมอืม
เพิ่นจะรู้ของเพิ่นเองเพิ่นเพิ่นบ่ได้เรียนเลยหลวงปู่นะ
ครับผม
หลวงปู่นะบ่ได้เรียนมาเพิ่นจะรู้ของเพิ่นเองคนที่มาปั้นน่ะมาเองคนที่บริจาคก็มาเอง
อ๋อ
คนที่ความคิดก็คือหลวงปู่
ครับอืมอืม
คนที่ปั้นก็มาจากชาวไร่ชาวนา
อืมคนธรรมดาเราทั่วไป
ครับทั่วไปบ่ได้เรียนด้านศิลป์
อืมอืม อ๋อให้ทำแบบนี้ให้ทำแบบนี้
ตามตามจิตตามจินตนาการเพิ่นเนาะ
ใช่ใช่
ครับก็ต้องตามชั้นสมาธิเพิ่นล่ะ
ครับครับแม่น
เพราะว่าบุคคลที่จะไม่เน่าไม่เปื่อยนี่
อืม
ตามหลักสูตรที่ขันธรรมะเพิ่นเว้ากันเพิ่นว่าต้องเป็นบุคคลที่มีฌานระดับสูง
ครับ ครับสารสูง
คันเว้าเว้าถึงว่าก็ต้องชั้นพรหมอย่างต่ำ
ครับ
ครับ
เพิ่นเพิ่นจะหูที่ชานของเพิ่น
แม่นครับ
ล่วงหน้านี่เพิ่นหูแล้วนี่รีบสร้างหลวงปู่สิละไปแล้วศาลานี่ปีสามเก้าปีเดียวแล้วเนี่ยรอบปีรอบห้าธันวาเสร็จ ก็ได้เก็บสังขารเพิ่น
อืมเสร็จพอดี
เสร็จพอดี
ก็ได้เก็บสังขารเพิ่นพอดี
ครับ
นี่ไทยปู่องค์เดียว
อืม
แม่น
แต่ว่าภาพออกมาเป็นสองร่าง
ครับ
เป็นเป็นเป็นคนฝั่งลาวแม่นบ่
คือกายทิพย์กายมนุษย์ กายทิพย์กายมนุษย์
อ๋อคนลาวเป็นคนไทย
คนลาว
อืมอืมฟังปุ่นเขาเจ้ามาไทย
เพราะว่าเพิ่นไปสร้างอยู่ลาวเนี่ยแต่ว่าเพิ่นเป็นคนหนองคาย
อืม
คนมาเที่ยวคือจังแถวน่ะขอถ่ายแหน่หลวงปู่
ครับ ครับผม
อืม
อืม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 โอ้
อืม
แสดงว่าเทวสถานที่สร้างขึ้นแต่ละหม่องมีเหตุที่ให้สร้างบ่แม่นว่าสิสร้างขึ้นได้เป็นเป็นคำสั่งของหลวงปู่
ครับ
ที่ให้สร้างว่าแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ครับ
แล้วก็ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร
ครับ
ในประเทศนี้หรือว่าในโลกนี้ก็ว่าได้ครับ ผมว่าท่านเคยเห็นอันไหนที่คือศาลาแก้วกูของเฮา
อืม
แล้วชื่อศาลาแก้วกูได้มาแบบใดครับพ่อขออนุญาตถามพ่อหน่อย
โอ้ อ่าเดี๋ยวจะเล่าสู่ฟังหลวงปู่แปลเลยศาลาเป็นที่พักแก้วเป็นที่ใสแล้วกูที่สะสมของเก่าไว้
อื
คือพูดจังหนึ่งน่ะหลวงปู่นี่ไปฝึกฝนเดินเจ็ดสิบเอ็ดคำอยู่ศาลาแก้วกูอีกภพหนึ่ง
ม ครับ
อ่าภพนั่นน่ะมนุษย์เข้าไปบ่ได้ดอกครับอยู่มันลงไปทางล่างเป็นเมืองพญานาคอยู่ทั้งภูเขาควายงูที่หลวงปู่ลงไปน่ะเดี๋ยวนี้เขาปิดไปแล้ว
ครับ ครับ
เพราะว่าคนที่เฝ้าอยู่ก็มีแต่อยู่ผมก็บ่เห็นแต่หลวงปู่เรา
ครับ ครับ
หลวงปู่ไปฝึกฝนเอ่อเจ็ดปีเจ็ดปีหกเจ็ดปีบ่ได้สั่นเขาสั่นแต่ผลไม้สั่นแต่ผลไม้บัดนี้เมืองนั่นน่ะเป็นผลไม้สงสัยผลไม้ทิพย์
อืม อืม ครับ
เขาก็เขาก็บ่เอ่อ
เฮาก็บ่รู้นำเพิ่นเนาะพ่อเนาะครับ
มันมันบ่รู้นำเพิ่นเพิ่นบ่ได้สั่นเขาเพิ่นก็เล่าให้ฟังเพิ่นก็ไปบำเพ็ญผ่านไปมีช้างมีเสือมีหมีผีกองกอยมีงูใหญ่งูเล็กทดสอบกันหมด
ครับ อืม
พระฤาษีมุนีแก้วกู
อ๋อ ก็เลยนี่เป็นที่มาของชื่อ
อ่า ครับนี่นี่นี่เป็นอาจารย์เพิ่น
ศาลาแก้วกู พระฤาษีนี่แม่นบ่ครับ
เออ พระฤาษีมุนีแก้วกูนี่เฮ็ดจังไดก็ได้ลูกเพิ่นบัดนี้ทหารลาวไปเห็นอยู่ปากถ้ำ
ครับ
เอ่อถ่ายรูปมาแล้วก็เห็นเอามาให้หลวงปู่เป็นอาจารย์ของหลวงปู่หลวงปู่ก็เลยอาจต่อนั่งนุ่งหนังเสือแท้
ครับ อืม อืม นี่คืออาจารย์ของหลวงปู่สาธุ
จังซี่ แม่นแม่น เอ่อ
โอ้ ตั้งแต่เว้าอยู่หน้าหน้าห้องแล้วเนาะว่าให้หลวงปู่ให้ลูกถ่ายติดเด้อเพราะว่าปกติ
ครับ นั่นแล้ว
เคยได้ยินแต่ว่าเขาว่าอัน
อืม
ถ้าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะ
อืม
จะมักจะถ่ายไม่ติดถ้าไม่ขออนุญาต
อืม
เฮาก็ยังบ่ขออนุญาตปู่เด้
อืม
บ่ทันได้ขอมีแต่ไหว้เพิ่นลง
บัดเออ มีแต่ไหว้
แม่นแม่นแม่น
ซื่อ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
แล้วก็ พอแต่เข้าไปในห้องแค่แป๊บเดียวกล้องค้างเลยค้างเองโดยอัตโนมัติ
ครับ
โอ้อัศจรรย์นี่พ่อผมเพิ่งเห็นดินี่
เออก็นี่
ปาฏิหาริย์แบบนี้ที่ผมมาถ่ายมานี่
แสดงว่าเคยประสบการณ์มาหลายเพราะว่า
ได้ยินแต่เขาว่าครับพ่อ
แม่นแม่นได้ยินเว้าก่อนนี่ธรรมดามันคนจะบ่ค่อยรู้
ครับ ครับ
อืม
นี่เพราะว่าไทยไม่ติดไทยไม่ติดแต่ว่าประสบด้วยตัวเองนี่แหละครั้งแรกในชีวิตเลยเพิ่นใช้ภาษาไทยหรืออีสานครับพ่อ
ครับ นี่ล่ะในชีวิต โอ้ภาษาอันลาวเฮาก็ได้ครับภาษาไทยก็แฮ่งชัดครับ
อืม
เพิ่นได้หมดครับเพิ่น
ครับ
อันภาษานี่เพิ่นได้หมดทุกภาษาแต่ว่าเพิ่นบ่เว้าเพิ่นเว้าไทยนี่ชัดเลย
โอ้ ครับถ้าถ้าเกิดว่าต่างชาติมาเพิ่นก็เว้าต่างชาติ
เพราะว่า เออต่างชาติเพิ่นก็เว้าได้นี่พระคาถาเพิ่น
เออครับ อืมนี่คาถาหลวงปู่นะครับ
จุดธูปสิบเจ็ดดอกกลางแจ้งขอพร
อันพระคาถาเพิ่นน่ะเฮาตั้งนะโมสามจบแล้วก็สวด สวดหกจบพระคาถาอุอะมุมะมุมะหกเทื่อ
อืม ครับ
แต่ว่าจุดธูปที่เฮามีเหตุจำเป็นขัดข้องอยากให้เพิ่นช่วยเฮาก็จุดอธิษฐานขอบุญบารมีเพิ่นช่วยแล้วก็ไปปักกลางแจ้งอยู่โลก
เราก็สวดธรรมดาแต่ว่าถ้ามีเหตุจำเป็นให้หลวงปู่ช่วย
จ้าเฮา
เขาจะคอยจุด
จ้า
ไปกลางแจ้งเนาะแม่
ปักกลางแจ้งแล้วก็อธิษฐานจ้าแม่น
แล้วก็ขอปู่เลย สาธุโอ้ยแม่เมื่อกี้นี่กล้องข้างไทยบ่ติดเลย
นี่เดี๋ยวเพิ่นบอกเมื่อกี้
ผมบอกว่าปู่
นั่นอยู่สาขาอยู่
กราบลงซื่อๆแต่ว่าบ่ทันได้ขอเพิ่นสิขอถ่ายสรีระเพิ่น
เออ พอแล้วผมมาเที่ยวหลายเทื่อนี่ผมก็บ่บ่ฮู้จักว่ามีสรีระ
บ่เคยว่าอยู่นี่มีสรีระเพิ่น
บ่รู้จักเลยพ่อนี่บอกว่าเฮ้ยนี่ไปกราบปู่ก่อนนี่ผมเพิ่งรู้จักแต่ว่าประวัติเนี่ยรู้จักอยู่ว่าปู่เพิ่นเป็นผู้สร้างนี่
อืม
แต่ว่าบ่เคยบ่เคยเห็นมาจักเทื่อบ่ได้มาจักเทื่อเอ้าขอบคุณครับแม่
สาธุ
ขอบคุณพ่อครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวลูกจะมาเยี่ยมมายามทางนี้อีก
ที่ติดตามก็เลยอาจารย์
ครับผมขอบคุณครับพ่อที่ติดตามผมครับครับพี่น้องครับตอนนี้เราลงมาจากศาลาตรงนี้ครับคือศาลาแก้วกู่นะครับจากความหมายที่คุณพ่อเพิ่นอธิบายสู่ฟังครับศาลาแปลว่าที่พักแก้วแปลว่าใสคือดวงแก้วนะครับและกูก็คือที่เก็บทรัพย์สมบัติหรือเก็บของเก่าหรือเก็บของคำว่ากูหรือเจดีย์หรืออะไรต่างๆแปลได้หลายอย่างนั่นนะครับนี่เขาไปกราบหลวงปู่อยู่ชั้นสามชั้นบนนะครับโอ้ยเป็นบุญหลายของหมอลำโชคครับมื้อนี้ได้เขาจะไปเที่ยวฟังพี่ครับวันนี้ผู้ใดมาก็มาแวะเวียนมาเข้าศาลานี่เข้าไปกราบปู่ด้วยครับพี่น้องครับอย่าลืมแล้วก็การสร้างเทวสถานตรงนี้บ่แม่นว่าเพิ่นสิสร้างโดยที่ว่าไปเก็บภาพมาจากไสจังใดบ่แม่น
ที่ติดตาม
บ่ได้มีแบบแผนเลย
ไม่มีแบบแผนแล้วก็เพิ่นบ่ได้เป็นสร้างแต่ว่าหลวงปู่สิเป็นคนออกแบบให้สร้างแล้วสร้างก็บ่แม่นสร้างปั้นเป็นไทบ้านชาวนาธรรมดาผู้เพิ่นสิปั้นอันนี้อันนี้เพิ่นสิมาปั้นนำกันเองแต่ว่าเบิ่งจากฝีมือถ้าบ่แม่นสร้างแล้วนี่ก็ถือว่าบ่แม่นธรรมดาคือกันปั้นได้งามนี่มันแท้แม่นไล่เนี่ยไล่กนกนี่พี่น้องไล่เกี่ยวกับอ่ะลวดลายของเทวรูปแต่ละองค์นี่ครับผมว่ามันบ่แม่นธรรมดานี่อันนี้คือคือฝีมือชาวนาชาวบ้านธรรมดานี่แหมนี่แหมแล้วก็บ่แม่นบ่แม่นน้อยๆแหมเป็นคดเป็นเขี้ยวเป็นเกี้ยวขึ้นไปนี่เป็นตุ้มเป็นหยังขึ้นไปนี่เป็นบ่แม่นธรรมดานี่แหมนี่แหมมันเหมือนฝีมือคนโบราณที่เป็นสร้างโบราณแม่นบ่
แม่น
เออถ้าที่เว้าไปจังนึงความ
สมัยขอม
เออถ้าเบิ่งเว้าไปความพิศวงแล้วนะครับนี่ก็คือเออเป็นเรื่องอัศจรรย์ครับพี่น้องนี่แหละครับสถานที่มาเบิ่งเอาผู้ใดสิมาก็มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
วัดเขาก็บ่
แต่ว่าถามพ่อเพิ่นเพิ่นก็ว่าบ่เงียบจักเทื่อดอกวัดนี่บ่แม่นวัดเป็นเทวสถานเป็นศาลาแก้วกูบ่แม่นวัดเพราะว่าเพิ่นก็บ่แม่นพระแต่ว่าเพิ่นเป็นห่มขาวนุ่งขาวปฏิบัติธรรมคือกันปฏิบัติศีลสมาธิคือกันจนเพิ่นสำเร็จแล้วเพิ่นกะละสังขารไปแล้วก็ไม่เน่าไม่เปื่อยเหมือนเหมือนกันกับพระเกจิที่ปฏิบัติดีครับพี่น้องเพิ่นก็บ่เน่าบ่เปื่อยคือกันนะการปฏิบัติบ่ได้เกี่ยวกับว่าสิบวชหรือบ่บวชสิห่มเหลืองหรือห่มขาวไม่สำคัญสำคัญอยู่จิตใจเพิ่นพี่เพิ่นปฏิบัติถึงแล้วเพิ่นก็ถึงคือกันครับพี่น้องเว้าแล้วก็ส้มเสร็จแล้วเฮาก็สิกลับกันบัดนี้พี่น้องนี่ทั้งหลังจุดพีคคือเจ้าแม่นาคี นี่ที่พี่น้องพากันมาเที่ยวมาส้มช่วงหนังหน้าขี้สวยงามดีครับที่นี่ศาลาแก้วกูจังหวัดหนองคายครับพี่น้องมาเด้อมาเที่ยวครับ